สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาเสนอในเรื่อง คำพูดที่ไม่เป็นนายเรา ตามธรรมดาแล้ว มักจะมีคำสอนบอกว่า คำพูดจะเป็นนายเรา เสมอ มันก็มี อย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือ ต้องสังเกตว่า เราพูดความจริง ทั้ง 100% เสมอไหม ถ้า เรา ไม่ได้พูด <coughs> ความจริงเสมอ เราก็จะเป็น ต้องระวังคำพูดว่าเราพูดอะไรกับคนนั้นไป พูดอะไรกับคนนี้ไป ซึ่งแต่ละคน ก็ไม่เหมือนเรา ซึ่ง สู้พูดความจริงที่เป็นหนึ่งเดียวดีกว่า อย่างพี่เนี่ย ก็พูดความจริง อย่างตอนนี้ ก็ยังมีอาการงอนเงียนอยู่พี่น้อง เวลาเดินเวลาอะไรพี่น้องก็ยังไม่หายดี แต่ว่า พอมีอะไรนึกขึ้นมาได้ พี่ก็มาเล่าให้ฟังพี่น้อง อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง และถ้าทุกคนมาดูพี่ ก็จะเห็นสภาพพี่ว่า เป็นแบบนั้นจริงๆเวลาลุกนั่ง ลุกยืนเนี่ย มันจะมีอาการเวียนหัวนิดน้อยบ้านหมุนนะพี่น้อง อาการก็ยังหาไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าพี่ ก็เกรงว่า ถ้าไม่ไลฟ์สดไปนานๆเนี่ย เดี๋ยว คนที่จะมาตามดูพี่ ก็ไม่มี ตอนนี้ ใน YouTube เนี่ย พี่เข้าไปดูแล้ว ก็ เพิ่มขึ้นจาก3คนเป็น121คน หลังจากที่ เพื่อนพี่ เขา ทำหายไปเป็นบัญชีหนึ่ง ก็แปลว่า คนที่ยิ่งอยู่ คนที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าพี่เนี่ย ให้ความสำคัญ ในเรื่องของการไลฟ์สด ถ้าไม่มีอะไรจริงๆพี่ก็ คงไม่หยุดง่ายๆพี่น้อง จริงโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี้พี่น้อง เวลามันว่างมาก ข่าวก็ไม่ค่อยมี พี่ก็เลยเอาเวลามาไลฟ์สดได้ง่าย เอาละพี่น้อง วันนี้ พี่ก็ ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ